สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอินเตอร์มิลานเอลีกออสเตรเลีย คู่ระหว่างเมลเบิร์นซิตี้กับเมลเบิร์นวิกตอรี่เอลิสเตเซเรียนอร์เวย์คู่ระหว่างสตอมกอเซตกับฮัมคานและทอมโซกับวาเลริกาเชกุนดาดิบิซิโอนสเปนคู่ระหว่างราซิงแฟโรกับสปอร์ติ้งคิงคอนมาลากากับโบโกรสซิเลเอบราซิลคู่ระหว่างคลับบาเอียกับซอปโลและปิดท้ายที่ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพคู่ระหว่างลอสแองเจลิสกับคลับอเมริกาและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นโตวีชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสาม อัพนะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับเริ่มต้นกันด้วยเกมนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในเวลาตีสองเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับอินเตอร์มิลานด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ พี เอส เอ ต่อปปผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็น พี เอส เอ ครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะแรง สามศูนย์ ชนะโอแซ สามหนึ่ง ชนะมองเปริเย่ สี่หนึ่ง ชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง และแพ้สตาร์บุก หนึ่งสอง ปารีสแซงต์แชร์แมงดับเบิลแชมป์แดนน้ำหอมเพิ่งฉลองแชมป์เฟรนช์คัพเมื่อสัปดาห์ก่อนหลังต้อนแรง สามศูนย์ ลุ้นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกหลังอกหักในการเข้าชิงถ้วยนี้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ และเป็นทีมที่ สิบเอ็ด ของยุโรปที่ลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์สภาพทีมจะขาดแค่เพชรแนนคิมแพมเป้เซนเตอร์ที่เจ็บเท้าแต่ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือหลุยเอริเก้มีตัวเลือกให้ใช้งานเต็มไม้เต็มมือคาดว่านายใหญ่ชาวสเปนเตรียมจัดชุดเก่งเต็มสูบตัวหลักอย่างจารุจิดอนนาลุมาควินซ่าคาวารัสเคเรียปีเตรียมคืนตัวจริงหลังได้พักในบอลถ้วยแนวรุกนำโดยอุสมานเดเบเล่ดาวซัลโวและนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเอิงฤดูกาลนี้บาเล่บาโคล่าเจ้าของสองประตูในนัดชิงเฟรนช์คัพส่วนแดนกลางจะเป็นสามประสานการทำงานร่วมกันของวิตินยาฟาเบียนลูอิสและชูเอาเนเวสแบ็กโฟเรียงหน้าจากขวามาซ้ายเป็นอัชรามฮาคิมมีมากินโยสวิลเลียมปาโชและนูโน่เมนเดสฟอร์มห้านัดสุดของอินเตอร์มิลานชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะโคโม สองศูนย์ เสมอลาซิโอ สองสอง ชนะโตริโน สองศูนย์ ชนะบาร์เซโลนา สี่สาม และชนะเวโรนา หนึ่ หนึ่งศูนย์ งูใหญ่อกหักได้แค่รองแชมป์ซีเรียอาแม้ชนะโคโมในเกมล่าสุดแต่มีแต้มน้อยกว่านาโปลีหนึ่งคะแนนฤดูกาลนี้เหลือเพียงแค่ลุ้นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกรายการเดียวเท่านั้นนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพครั้งที่เจ็ดลุ้นชูถ้วยหูยักษ์เป็นสมัยที่สี่และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ในยุคของโจเซ่มูรินโญ่ข่าวดีในเกมนี้ก็คือเลาตาโรมาติเนสศูนย์หน้าตัวเก่งชาวอาร์เจนตินหายเจ็บต้นขากลับมาเป็นตัวสำรองได้ในเกมล่าสุดแต่ยานบิสเซ็กปิโอเตอร์ซิลินสกี้วาเลนตินโคโบนีและเบนเนแม็กปาวาบาดเจ็บทั้งหมดกุนซือซิโมเน่อินซากิพักตัวหลักหลายรายในเกมล่าสุดนัดนี้พร้อมจัดเต็มภายใต้ระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้ามากุสตูรามจับคู่กับเราตาโรมาติเนสตรงกลางใช้นิโคล่าบาเรลล่าฮาคานสลาโนกูและเฮนริกมาคิตยานทำงานร่วมกันวิงแบ็กส่งดันเซลดุมฟรีกับเฟเดริโกดิมาโกขับเคลื่อนด้วยมีอเลสซานโดบาสโตรีสเตฟานเดอฟรายและฟานเชสโกอาซาบีผนึกกำลังทัศนะ ปี เอส เช เป็นทีมพลังหนุ่มกำลังห้าวอีกทั้งยังเล่นด้วยความรัดกุมจัดจ้านแดนกลางแน่นเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันได้เป็นอย่างดีส่วนอินเตอร์มิลานเป็นบอลเก๋าเขี้ยวและรอบจัดด้วยลูกล่อลูกชนอันแพรวพราวแดนหน้าพร้อมโจมตีเมื่อมีโอกาสดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่ ปี เอส เช ครองบอลบุกเข้าใส่ส่วนใหญ่ขณะที่อินเตอร์มิลานดักรอจังหวะสองโดยคุณภาพในเกมรับดูแล้วอินเตอร์มิลานไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีมีสิทธิ์ยืดเยื้อถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเป็นอย่างน้อยฟันธงรองอินเตอร์มิลานไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอินเตอร์มิลานเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองครับเกมเอลีกออสเตรเลีย Grand Final ในเวลา สี่โมงเย็น สี่สิบ นาทีนะครับเกมระหว่างเมลเบิร์นซิตี้กับเมลเบิร์นวิกตอรี่โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เมลเบิร์นซิตี้ต่อปปผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเมลเบิร์นวิกตอรี่ที่เอาชนะไปได้สองครั้งส่วนอีกสามครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเมลเบิร์นซิตี้ชนะสองเสมอสามโดยเสมอเวสเทิร์นยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง ชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ด สามศูนย์ ชนะซิดนีย์ เอฟ ซี ห้าหนึ่ง เสมอเอดิเลดยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ และเสมอเวสเทิร์นซิดนีย์ สองสอง เมลเบิร์นซิตี้จบเอลีกออสเตรเลียฤดูกาลปกติด้วยอันดับที่สองเข้ารอบ Final Series ก่อนเอาชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม สี่หนึ่ง ผ่านเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ห้าและลุ้นแชมป์สมัยที่สองต่อจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมโดยยังขาดซามูเอลซูราเยนเจมส์นอยเวนฮุนเซนเจมมี่เจโกเอนดูแนบบูสเจเดนนีคอฟสกี้ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วกุนซือออเรลิโอวินมาเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หน้าเป้าจะวางแม็กคาปูโตลงล่าตะข่ายริมเส้นส่งมาโคทิริโอที่ยืมตัวมาจากเซลติกและโจนาธานโคเฮนลากเลื้อยด้วยมีอันเดสคูเอนกับอเลสซานโดโรปาเน่ปั้นเกมแดนกลางฟอร์มห้านัดหลังสุดของเมลเบิร์นวิกตอรี่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะออกแลนด์ สองศูนย์ แพ้ออกแลนด์ ศูนย์หนึ่ง ชนะเวสเทิร์นซิดนีย์ สองหนึ่ง เสมอนิวคาสเซิลเจ็ต หนึ่งหนึ่ง และชนะแม็กอาเธอร์ สองหนึ่ง เมลเบิร์นวิกตอรี่ได้อันดับที่ห้าของเอลีกฤดูกาลปกติเข้ารอบ Final Series โดยรอบหกทีมชนะเวสเทิร์นซิดนีย์ สองหนึ่ง ก่อนเฉือนออกแลนด์แชมป์ฤดูกาลปกติด้วยสกอร์รวม สองหนึ่ง ในรอบรองเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่แปดลุ้นแชมป์สมัยที่ห้าและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สอง พันสิบแปด สภาพทีมจะขาดอาดามาตาโอเร่แบ็กซ้ายไอวอรี่โคสต์และมิเชล ลังเกรัตในทวารวัย สามสิบหก ปีที่เคยอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่กุนซืออาเธอร์ดีเลสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าเป็นบรูโน่ ฟอร์นาโรลีด้วยมีนิชานเวลุฟินเล่ซินาดีนชามักดาวเตะฝรั่งเศสและดาเนียลอาสานีปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องเป็นไรอันเชียเก้จอร์ดี้วาลาดอนบัญชาการด้วยกันทัศนะสองทีมจากเมืองเมเบิร์นนาทีชนะเลิศแบบนี้ใส่กันเต็มฟอร์มโดยรวมไม่หนีกันเท่าไหร่ซิตี้มีเกมรุกเป็นจุดขายช่วงหลังยิงกระจายขณะที่วิกตอรี่เรียกความมั่นใจจากชัยชนะได้ในเกมที่แล้วสถิติเจอกันระยะหลังหนักไปทางเจ้าดูแลวิกตอรี่สู้ได้มีโอกาสยืดเยื้อถึงในช่วงต่อเวลาพิเศษครับฟันธงรองเมเบิร์นวิกตอรี่ยันอยู่ สองสอง คู่ที่สามครับเป็นเกมเอลิเตเซเลียนนอร์เวย์ในเวลาสามทุ่มเกมระหว่างสตอมกอเซตกับฮามคานด้วยตาต่อรองเกมในคู่นี้สตอมกอเซตต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผลัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของสตอมกอเซตชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามด้วยแพ้ซานเดฟอร์ด สองสาม แพ้บราย ศูนย์สอง แพ้คริสเตียนซุน หนึ่งสอง ชนะชาร์ปบอก สามสอง และเสมอเอ็มยอนนาเลน หนึ่งหนึ่ง สตอมกอเซตทีมอันดับเจ็ดฤดูกาลที่แล้วออกสตาร์ทไม่ดีได้แค่หกแต้มจากแปดเกมแรกอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางสภาพทีมจะขาดไอริสอุลลันอันเดอร์เซนกองกลางที่เจ็บเอ็นไขว้ชโลสนามขณะที่เอเลียสฮอปแม็กเคอร์เซนกองหน้าเจ็บหัวเข่าต้องเช็คความฟิตสโมสรเพิ่งปลดยอเก้อิสเนสพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนัดนี้ใช้โค้ชรักษาการทำหน้าที่แทนคาดว่าจะเล่นด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกเป็นมาคุสเมเนสกับมาโคฟาสปั้นเกมสนับสนุนนิโคลายโมเลอร์หน้าเป้าฟอร์มห้านัดหลังสุดของฮามคานชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยชนะโม สองหนึ่ง เสมออาเลซุน สองสอง เสมอวาเลเลนกา หนึ่งหนึ่ง แพ้ซับบอก ศูนย์สี่ และชนะลิน สองศูนย์ ฮามคานที่จบฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับที่สิบสองรอดตกชั้นในหมุดเวทยังลำบากจากต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยเจ็บไปเพียงแปดแต้มจากแปดนัดแรกอยู่อันดับที่สิบสามสภาพทีมจะขาดแค่โรโดเลนออฟชาวกองหลังที่เจ็บหัวเข่าเพียงรายเดียวคาดว่ากุนซือยาขอบมิเชลเซนจัดทีมด้วยระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าเป็นคริสเตียนไลท์กับโมเสสมาว่าลงล่าตาข่ายด้วยกันโดยมีกาสซิเมสตัสตอเรอันเดโซลาสและอันมันเดโรสซอยคุมเกมด้านกลางทัศนะสองทีมกลุ่มท้ายตารางออกสตาร์ทไม่ดีทั้งคู่สตอมก็เซตได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์รวมถึงสถิติเจอกันช่วงหลังเหนือกว่านิดๆอย่างไรก็ตามในบ้านปีนี้ยังไม่มีแต้มเลยขณะที่ฮามคานยังพอมีลูกคิดให้เห็นดูแลเป็นทีมเยือนที่ดีพอบุกคว้าแต้มกลับออกไปฟันธงรองฮามคานสู้ได้ หนึ่งหนึ่ง เป็นเกมเอลิเตเซเรียนอร์เวย์ในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างทอมโซพบกับวาเลเลนกาด้วยตาต่อรองเกมในคู่นี้ทอมโซต่อปอปอผลงานกับพวกกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับวาเลเลนกาชนะไปได้สองครั้งทอมโซชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของทอมโซ ชนะ สาม แพ้ สอง ด้วยชนะซับบอก หนึ่งศูนย์ ชนะโบโดกลิม สองหนึ่ง ชนะ เค เอฟ ยู เอ็ม สามหนึ่ง แพ้ เค เอฟ ยู เอ็ม ศูนย์หนึ่ง และแพ้ซานเดอร์ฟอร์ด ศูนย์หนึ่ง ทอมโซ่จบฤดูกาลที่แล้วด้วยการคว้าอันดับที่ สิบสาม แต่มาปีนี้ดีขึ้นชนะรวดสามเกมหลังอยู่อันดับที่ เจ็ด ด้วยการมี สิบสาม แต้มจาก แปด เกมแรก สภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บคาดว่ากุนซือยอร์เกนวิกจะจัดทีมลงสนามภายใต้ระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าเป็นเวกาดออเลียนกับออกุสมิเคลเซนลงมาตาข่ายด้วยกันโดยมีเยนเฮอร์โดดาวรูเบนเยนเซนและดาวิดเอ็ดวาสันคุมเกมแดนกลางฟอร์มห้านัดหลังสุดของวาเลเลนกาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยชนะ เค เอฟ ยู เอ็ม หนึ่งศูนย์ เสมอฮัมคาน หนึ่งหนึ่ง แพ้ซานเดฟอร์ด หนึ่งสอง แพ้บราน สองสี่ และชนะคริสเตียนซุน สองศูนย์ วาเลเลนกาน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดในฐานะแชมป์จากลีกล่างออกสตาร์ทใช้ได้เก็บ สิบเอ็ด แต้มจาก เก้า เกมแรกอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางสภาพทีมต้องเช็คความฟิตของแพตเตอร์สแตนและโอมาบูลี่ดาเมนที่บาดเจ็บทั้งคู่กุนซือเกียร์บัคเคเตรียมจัดทีมลงสนามด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นมัวเมอร์ไบรยานันลงลาดตะข่ายโดยมีฟิลิปทอวาเซนกับเอเลียสโลเลนเซนลากเลื้อยริมเส้นโดยมีเอเลียสฮาเกนกับข่าวลาเกนประจำการตรงกลางทัศนะทั้งสองทีมออกสตาร์ทด้วยผลงานใกล้เคียงกันทอมโซ่ชนะรวดสามเกมหลังกำลังมั่นใจแถมได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่วาเลเลนกาทำผลงานได้ดีแม้มีกระตุกบ้างเจอกันชั่วโมงนี้ทอมโซ่ดูดีกว่าหน้าเบ็ดคว้าสามแต้มสำเร็จฟันธงต่อทอมโซ่เฉือนคม สองหนึ่ง เกมเชกุน่าดิบิซิโอนสเปนในเวลา สามทุ่มสิบห้า นาทีเกมระหว่างราซิ่งแฟโรพบกับสปอร์ติ้งคีคอนโดยอัตราต่อรองทีมในคู่นี้เสมอสปอร์ติ้งคีคอนผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นราซิ่งแฟโรครับเอาชนะไปได้ สาม ครั้งสปอร์ติ้งคีคอนเอาชนะไปได้ สอง ครั้งฟอร์มห้าด้านหลังสุดของราซิ่งแฟโรชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยแพ้อาบาเซเต้ ศูนย์สอง ชนะไกหนึ่งศูนย์ เสมอเตเนริเฟ่ ศูนย์ศูนย์ แพ้เรอัลซาราโกซา หนึ่งสอง และแพ้อาเมเรีย หนึ่งสอง ราซิ่งแฟโรอยู่รองบวยโดยมีแค่ สามสิบ แต้มตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสภาพทีมจะขาดนันโดเอริกคาบาโกไอตอบุนูเอลหลุยเปเรอาและราอูบังโกที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนดาบิดกาสโตและอเล็กซาปูริสติดโทษแบนทั้งคู่กุนซืออเลคานโนเมเนนเดสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะวางอัลบาโรคิมิเนสปักหลักโดยมีโคเซ่โดริโออัลบาโรซานและเอเบเป็นยาปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเชฟเซนเย่กับไอตอการาโดบัญชาการฟอร์มห้านัดหลังสุดของสปอร์ติ้งคีคอนชนะ สอง แพ้ สาม โดยชนะกาตาเคนา สามสอง แพ้มาลาก้า หนึ่งสอง ชนะลาโกลุนยา สองหนึ่ง แพ้กาสเตยอน สามสี่ และแพ้กาดิด ศูนย์หนึ่ง คิงคอนอยู่รอดปลอดภัยด้วยการรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางจากผลงานการเก็บ ห้าสิบสาม แต้มเกมนี้จะขาดจอร์ดี้ไก่เซโดกับเกบินบาสเกสที่บาดเจ็บส่วนเชซุสเบนาวกองกลางเจ็บเอ็นไขว้ต้องเช็คความฟิตกุนซืออาเซียการิตาโนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง แดนหน้าจะวางฮวนแฟเน่โอเลโรเป็นหัวหอกขณะที่ดานี่กีโปเซซ่ากาลาเบิร์ตและกัมโบสกาป้ารับบทบาทห้องเครื่องนาโชมาตินกับนาโชเมนเดสก็จะผนึกกำลังร่วมกันทัศนะราซิ่งแฟโรเล่นในบ้านทิ้งทวนก่อนตกชั้นเกมนี้สู้เพื่อศักดิ์ศรีขณะที่สปอร์ติ้งอิงคอนรอดตกชั้นแล้วนอกบ้านฟอร์มแย่แพ้สี่จากห้าเกมหลังสุดเกมนี้ไม่มีความหมายดูแล้วน่าเชียร์ฝั่งราซิ่งแฟโรมากกว่าในฐานะเจ้าบ้านฟันธงราซิ่งแฟโรมีฮึดสองหนึ่งคู่ที่หกครับเกมเชกุนด้าดิบิซิโอสเปนในเวลาห้าทุ่มครึ่งเกมระหว่างมาลาก้ากับบูโกสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้มาลาก้าต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นบูโกสครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของมาลาก้าชนะสามแพ้สองโดยแพ้เอลเช่ศูนย์สองชนะสปอร์ติ้งคีคอน สองหนึ่ง แพ้เอลเดนเซ่ ศูนย์หนึ่ง ชนะกรานาดา หนึ่งศูนย์ และชนะกาสเตยอน หนึ่งศูนย์ อดีตยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นอันดาลูเซียอยู่อันดับที่สิบหกของตารางด้วยผลงานห้าสิบสองแต้มรอดตกชั้นแน่นอนแล้วสภาพทีมจะปราศจากดานี่ซานเชสอารอนโอชัวโมเลนีรามอนเอนริกและไอตามอาไบดาที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือเคคิโอปีเยเซเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่น่าจะวางดาบิดลูเบียกับชูเปสลาตะข่ายด้วยกันโดยมีจูเลียนโรเบโตกับอันโตนิโอกอนเดโรลากเลื้อยริมเส้นตรงกลางเป็นหลุยมี่กับมานูโมรินาคุมเกมด้วยการฟอร์มห้านัดหลังสุดของบูโกสชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้เลบันเต้ สองสาม แพ้เอยูบา ศูนย์หนึ่ง ชนะกอโดบา สามสอง แพ้เอลเช่ ศูนย์หนึ่ง และแพ้มิรันเดส หนึ่งสอง บูโกสอยู่อันดับที่สิบสองของตารางจากการมีห้าสิบสี่แต้มร้อยตัวไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วสภาพทีมจะขาดกูโรซานเชสและดานี่โอเคดาที่บาดเจ็บทั้งหมดนายใหญ่หรือมิเกลรามิดจัดทีมด้วยระบบ สี่ สี่ สอง แนวรุกจะวางเอดูเอสปิโอกับเฟเรนโดนินโยประสานงานร่วมกันแดนกลางมิเกลอังเคลอาเตียซากับอีบันโมรันเต้บัญชาการริมเส้นจะเป็นอาเร็กซานคิสกับดาวิดกอนซาเลสกระชากลากเลื้อยทัศนะคู่นี้ห่างกันแค่สองคะแนนมาลาก้าทิ้งทวนในบ้านไว้ลายเต็มที่ช่วงหลังในรังแข็งแกร่งสุดๆชนะสวยๆสามเกมซ้อนขณะที่บลูโกสปล่อยจอยนับตั้งแต่รอบตกชั้นสามเกมลีกหลังสุดแพ้ไปถึงสี่นัดเกมนี้เข้ายูโรปเดิมมาลาก้าน่าจะชนะไม่ยากฟันธงมาลาก้าซิ่วชัย สองหนึ่ง คู่ที่เจ็ดเป็นเกมซีรีส์เอบราซิลในเวลาตีสี่ครึ่งเกมระหว่างคลับบาเอียพบกับเซาเปาโลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้คลับบาเอียต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเซาเปาโลครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งคลับบาเอียชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของคลับบาเอียชนะสองแพ้สามโดยแพ้เกรมิโอ ศูนย์หนึ่ง ชนะเปซันดู สี่ศูนย์ ชนะวิตอเรีย สองหนึ่ง แพ้แอตเลติโกนาซิอองนาว ศูนย์หนึ่ง และแพ้ฟลาเมงโก ศูนย์หนึ่ง คลับบาเอียแพ้ชนะสลับกันในลีกช่วงหลังอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางด้วยการมีสิบห้าแต้มจากสิบเกมแรกห่างจากฝูงอยู่เจ็ดคะแนนสภาพทีมจะขาดเอริกเรเซนเดและคานูที่บาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็จะได้ซานติอาโกอาเรสและโรนัลโดหายเจ็บกลับมาส่วนอาเดเมียต้องเช็คความฟิตกุนซือโรเคริโอเซนีอดีตตำนานมือเก่าดาวซัลโวชาวบราซิลเตรียมจัดทีมลงเล่นภายใต้ระบบ สี่ สามสาม หน้าบอลจะวางลูซิโนโรดิเกสดาวเตะอุรุกวัยลงล่าตะข่ายโดยมีคาวลี่เอริกปุนกาปั้นเกมสนับสนุน ฟอร์มห้าในหนังสือของซาโปโลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะตาเยเรเดกอโดบา สองหนึ่ง แพ้มิราโซ ศูนย์สอง ชนะนาวติโก้ สองหนึ่ง ชนะเกรมิโอ สองหนึ่ง และเสมอลิเบตัส หนึ่งหนึ่ง ยักษ์ใหญ่จากเมืองกาแฟในลีกไม่เฉียบคมนักชนะแค่นัดเดียวจากห้าเกมหลังสุดอยู่อันดับที่สิบสามด้วยผลงานสิบสองแต้มจากสิบเกมแรกสภาพทีมจะขาดมาร์กอสอันโตนิโอลูคามาเกส อันเดเมียเฟเรรา ลูคัสมูล่า อีกอร์เวนิซิอุส ลุยกุสตาโว และโฮนาธาน คันเลลี่ กัปตันทีมชาวอาร์เจนตินซึ่งบาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็จะได้อาลิซงกองกลางตัวรับโพเตอร์แบนในถ้วยโกปาสุดาเมริกาน่ากลับมารวมถึงเอนริเก้ก็หายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วในเกมนัดกลางสัปดาห์กุนซือหลุยซูเบลเดียเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งไรอันฟานซิสโกลงล่าตะข่ายโดยมีลูซิโนปั้นเกมอยู่ข้างหลังขนาบข้างด้วยเซดิกโซอาเรสและลูคัสเฟเรล่าขณะที่อันเดซิวาและออสการ์อดีตแข้งเชลซีวัย สามสิบสาม ปีพร้อมสแตนบายเข้าสนามทัศนะทั้งสองทีมเพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มาแบบมาสภาพความสดไม่ต่างกันและก็หมุนเวียนผู้เล่นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เทียบฟอร์มกันแบบบอลต่อบอลแล้วขับบาเอียดูดีกว่านิดๆในบ้านสามเกมหลังสุดชนะรวดขณะที่ซอปโปโลนอกรังยังไม่ชนะใครโดยเสมอไปสามจากสี่เกมลีกหลังสุดดูแล้วสูสีมีสิทธิ์แบ่งแต้มกันมากที่สุดสำหรับคู่นี้ฟันธงรองซอปโปโลเอาอยู่ หนึ่งหนึ่ง ปิดท้ายในเกมคู่ที่แปดครับเกมฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนัดเพลย์อินชิงตั๋วรอบสุดท้ายในเวลา เก้าโมงครึ่งหรือว่าเช้าวันอาทิตย์ตามเวลาบ้านเรานะครับเกมระหว่างลอสแองเจลิสกับคลับอเมริกาเรือตาต่อรองเกมในคู่นี้เสมอลอสแองเจลิสผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสามเกมหลังสุดนะครับเป็นลอสแองเจลิสที่เอาชนะไปได้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้าในหลังสุดของลอสแองเจลิสชนะสองเสมอสามโดยเสมอมอนทรีออล สองสอง เสมอ แอล เอ Galaxy สองสอง ชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์ สี่ศูนย์ เสมอแวนคูเวอร์ไวท์แคป สองสอง และชนะฮูสตันดินาโม สองศูนย์ ลอสแอนเจลิสทีมจากเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาชาติเจ้าภาพฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในครั้งนี้ได้สิทธิ์ชิงตั๋วใบสุดท้ายในฐานะรองแชมป์คอนคาเคฟแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันยี่สิบสาม จากการที่เลออนโดนฟีฟ่าลงโทษแบนสภาพทีมจะขาดโอดิน ติอาโกโฮ มักซิมซาโน ชิโมชี ชิมแมนที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนรอเลนโซเดราวัลเล่กองหลังเจ็บหัวเข่าต้องเช็คความฟิตกุนซือสตีฟเซรุนโดโรเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกจะวางนาตานออดัสและเดนิสบูอองกาปั้นเกมริมเส้นโดยมีโอลิวิเยชิรูศูนย์หน้าตัวเก่าชาวฝรั่งเศสปักหลักล่าตะข่ายห้องเครื่องเป็นอีกอร์เชซุสด้านสุดท้ายอูโกโยริฟอดีตเอสวันสเปอร์และทีมชาติฝรั่งเศสก็จะเตรียมเฝ้าเสาฟอร์มห้าในหนังสือของคลับอเมริกาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้ตูลูก้า ศูนย์สอง เสมอตูลูก้า ศูนย์ศูนย์ ชนะครูอาซู สองหนึ่ง แพ้ครูอาซู ศูนย์หนึ่ง และชนะปาชูก้า ส สองศูนย์ คลับอเมริกาจากเม็กซิโกได้ลุ้นตั๋วใบสุดท้ายฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพครั้งนี้จากการเป็นทีมอันดับที่ดีที่สุดของคอนคาเคฟแชมเปี้ยนส์คัพสภาพทีมจะขาดเฮนรี่มาตินกองหน้ากัปตันทีมกับอีกอร์ลินนอฟสกี้ที่บาดเจ็บทั้งคู่กุนซืออันเดซานดิเดเตรียมจัดทีมด้วยระบบ ห้า สาม สอง คู่หน้าจะเป็นอเรฮันโดเซนดาฮัสกับโรดิโกอากีเร่โดยมีเอริกซานเชสโจนาธานโดซานโตสตัวเก่าวัย สามสิบห้า ปีและอัลบาโรฟิดันโกคุมเกมแดนกลางร่วมกันทัศนะสองทีมคอนคาเคฟชิงตั๋วใบสุดท้ายช่วงหลังลอสแองเจลิสเหนียวแน่นไม่แพ้แบบเกมติดต่อกันแล้วแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่คลับอเมริกาชื่อชั้นดูเหนือกว่าเล็กน้อยอย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพที่ใกล้เคียงกันน่าเชียร์ลอสแองเจลิสที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลของตนเองฟันธงลอสแองเจลิสเบียด สองหนึ่ง และนี่คือทีเด็ด สาม สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับใส่เลยอินเตอร์มิลานเมลเบิร์นวิกตอรี่ห้ามคานชอมโซแรซิ่งแฟโรมาลากาซาเปาโลและลอสแองเจลิสมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข่งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอินเตอร์มิลานเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสาม อัพ นะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ